สวัสดีครับ It's my life It's my style โจฮักนะสารคาม มาพบกับโจวันนี้เราก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับสุขภาพของ ปากและก็อวัยวะปากเป็นอะไร เริม อวัยวะเพศเป็นอะไร เริม เกิดจากการติดเชื้อนะครับ เป็นเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งก็คือจากการสัมผัสจากคนสู่คน น้ำลาย การหอมแก้ม การจูบปาก และก็การสัมผัสต่างๆ ที่บริเวณ ริมฝีปากและก็อวัยวะเพศ นี่แหละครับ เริ่มเราจะใช้สมุนไพรในการที่จะบำบัดรักษาโรคนี้ก็คือสมุนไพร ผักกระสัง ข้าวสาร และก็ขมิ้น ช้างาดนักเล โรคเริม เป็นโรคที่อยู่ริมฝีปากแม้แต่อวัยวะเพศ เรามาทำความรู้จักกันกับสมุนไพรที่ใช้ในการบำบัดก็คือ ผักกระสัง ผักกระสังนี่ก็คือผักกระสังนี่เป็นสมุนไพร ยาเย็น เป็นสมุนไพรบำบัดโรคเริม ด้วยการนำต้นผักกระสังมาพอสมควร ล้างน้ำให้สะอาดนะท่านผู้ชม มาตำกับขมิ้นและข้าวสาร ตำให้ละเอียดแล้วนำมาพอกไว้หนึ่งคืน เราจะใช้ส่วนของต้นและก็ใบของผักกระสัง เริม เป็นโรคที่ติดต่อทางเพศสัมพันธ์และการสัมผัส ไม่ว่าจะเป็นการหอมแก้ม การจูบ และการใช้อวัยวะเพศมีเพศสัมพันธ์ร่วมกัน นี่แหละครับสมุนไพรที่จะใช้บำบัดโรคเริมผักกระสังขมิ้นและก็ข้าวสาร ลักษณะของโรคเริมก็คือเป็นตุ่มมีหนองแล้วก็มีน้ำใสๆอยู่บริเวณริมฝีปากและอวัยวะเพศของเรา สัมผัส จากคนสู่คน นี่แหละเป็นสมุนไพรที่เราจะต้องมาบำบัด เป็นสมุนไพรภูมิปัญญาชาวบ้านก็คือใช้ผักกระสังขมิ้นและข้าวสารนี่แหละท่านผู้ชม ก็คือ เรามาทราบกันสักนิดหนึ่งนะครับว่าลักษณะของต้นเขาเป็นอย่างไรก็คือมีน้ำอวบใสใบสีเขียว ซึ่งมีวิตามินซีที่มาก เกือบจะเท่ากับมะนาวเลยแหละท่านผู้ชม นี่ก็คือต้นของผักกระสัง ที่เราจะมาบำบัดโรคเริม คราวนี้เรามาทราบเกี่ยวกับขมิ้นก็คือช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกาย เสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้ผิวหนังมีสุขภาพดีและก็แข็งแรง ช่วยรักษาโรคผิวหนังผุพองตุ่มหนองให้หายเร็วยิ่งขึ้น ช่วยต่อต้านเชื้อแบคทีเรียและไวรัส ช่วยสมานแผลตามร่างกายให้หายเร็วยิ่งขึ้น ส่วนข้าวสารมีวิตามิน บี สาม ช่วยบำรุงสุขภาพผิวหนังและลิ้นของเราได้อย่างดีเยี่ยม บำบัดโรคเริมเราจะใช้สมุนไพรผักกระสังขมิ้นข้าวสาร ชางาดนักแหล่สิบอกให้
ฟอร์วินไม่ใช่ยาไม่ต้องทาไม่ต้องฉีดไม่ต้องกินใช้ฟอร์วินสิครับสำหรับท่านชายฟอร์วินหลีกเลี่ยงการใช้ยาตื่นเร็วกว่ายาสิบเท่าแข็งแกร่งกว่ายาสองเท่าตื่นง่ายหลับยากสุดมาราธอนไม่ลองไม่รู้ชูสองนิ้วได้เลยฟอร์วินสองนิ้วได้เลยฟอร์วิน
ฟอร์วินเสริมสมรรถภาพชายผู้สนับสนุนรายการฟอร์วิน ฟอร์วินผลิตจากซิลิโคนชั้นดีอายุการใช้งานสองปีแนะนำจากช่องโจฮักนะสารคาม ดีจริงๆสำหรับผู้ชายผู้ชายมั่นใจเมื่อใช้ฟอร์วิน